สวัสดีเพื่อนรักเรา อย่าเงียบเหงามาคุยกับฉันสิ อยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้ มาคุยกับฉันสิ ฉันจะวาดลวดลาย สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเหมียวอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูเหมียวก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยเรื่องของสัตว์น่ารักค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ประเภทของสัตว์แต่ละชนิดมีรูปร่าง ลักษณะ และขนาดแตกต่างกัน ข้อที่สอง อาหารที่อยู่ของสัตว์ ข้อที่สาม การป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์ ข้อที่สี่ ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์ และข้อที่ห้า ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ค่ะ ในโลกของเรานี้นะคะ มีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายเลยนะคะ หลากหลายชนิดเลยที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็สัตว์นี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้เช่นกันค่ะ ซึ่งจะมีรูปร่างลักษณะ และมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มนุษย์จึงใช้แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ในการแยกแยะชนิด และประเภทของสัตว์ชนิดต่างๆค่ะ บนโลกใบนี้นะคะ ก็จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ป่านั่นเองค่ะ สัตว์บก คือสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนบกส่วนใหญ่ และเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว แพะ แกะ สัตว์น้ำ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ และมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ ปลาหมึก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ คือสัตว์ที่มีผิวหนังอ่อนนิ่ม เปียกชื้น ไม่มีเกล็ด ออกลูกเป็นไข่ ตอนช่วงต้นของชีวิตจะอาศัยอยู่ในน้ำ เมื่อเติบโตขึ้นมาก็จะอาศัยอยู่บนบกค่ะ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมีหลายประเภทนะคะ มีทั้งที่เลี้ยงไว้ใช้งาน และที่เลี้ยงไว้เป็น อาหารนะคะ สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น วัว ควาย สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น หมู เป็ด ไก่ กุ้ง หอย ปู ปลา สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนก็มีนะคะ อย่างเช่น สุนัข แมว กระต่ายนั่นเองค่ะ สัตว์ป่า สัตว์ป่าคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ ได้แก่ เสือ เก้ง กวาง ยีราฟ สิงโต ลิง หมี สัตว์เหล่านี้นะคะ จะอาศัยอยู่ในป่าค่ะ และดำเนินชีวิตอยู่ในป่านั่นเองค่ะ การป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์ หลีกเลี่ยงการปฏิบัติงานในที่รก หากจำเป็นต้องทำงานในพื้นที่เสี่ยงอันตราย จากการถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย ควรแต่งกายให้มิดชิด และสวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่น รองเท้าบูท หน้ากาก ถุงมือ หมวกคลุมศีรษะค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์ สัตว์มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ประโยชน์ที่มนุษย์ได้จากสัตว์มีมากมายค่ะ เช่น การนำมาประกอบอาหาร เป็นพาหนะ หรือแรงงาน บรรทุกสิ่งของ ไถนา ให้ความเพลิดเพลิน สัตว์บางชนิดให้ความเพลิดเพลินจากเจ้าของค่ะ เช่น นก แมว สุนัข และยังสามารถใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม ใช้ในทางการแพทย์ สำหรับการทดลองตัวยาใหม่ๆ รวมถึงการทำให้เกิดรายได้ในครอบครัวด้วยค่ะ ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ เด็กๆควรมีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ ไม่รังแกสัตว์ เมื่อเด็กๆนำสัตว์มาเลี้ยงแล้ว ต้องเลี้ยงด้วยความรัก ความเอ็นดูนะคะ ดูแลเอาใจใส่ให้อาหารด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ในหน่วยเรื่องของสัตว์น่ารักกันแล้วนะคะ คุณครูเหมียวก็จะพาเด็กๆไปเล่นเกมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาพบกับคำถามข้อแรกนะคะ คุณครูเหมียวถามเด็กๆว่า สัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ คุณครูเหมียวมีตัวเลือกให้เด็กๆสองตัวเลือกนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ลิงค่ะ ส่วนหมายเลขสองคือ ปลาหมึกนั่นเองค่ะ คุณครูเหมียวให้เด็กๆเลือกนะคะ ว่าสัตว์ชนิดใดนะคะ อาศัยอยู่ในน้ำค่ะ คุณครูเหมียวจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ห้าวินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกนะคะ นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งค่ะ คืออะไรคะ ปลาหมึกนั่นเองนะคะ ปลาหมึกนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำค่ะ มีหนวดยาวๆนะคะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้งค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปต่อกันเลยค่ะ สำหรับคำถามข้อที่สองนี้นะคะ คุณครูเหมียวก็อยากจะถามเด็กๆว่าสัตว์ชนิดใดเลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูภาพนะคะ ระหว่างหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นอะไรคะ แม่ไก่ค่ะ หมายเลขสองล่ะคะ ม้าค่ะ เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดใดเลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะ ให้เวลา ห้า วินาทีเท่านั้นค่ะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย แล้วเราไปเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลยนะคะคำตอบที่ถูกนั้นก็คืออะไรเอ่ย หมายเลขหนึ่งค่ะ นั่นก็คือไก่นั่นเองค่ะ เป็นอาเป็นสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงไว้เป็นอาหารนั่นเองนะคะ เด็กคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์กันไปแล้วนะคะ คุณครูเหมียวนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะมีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกับสัตว์โลกของเรานะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องรู้จักการแบ่งปัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีเมตตาต่อสัตว์นะคะ และไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ